ช่องพี่อัดน้องออมแฟมิลี่สวัสดีค่ะ
เรามาฉีดวัคซีน อายุวันที่5ค่ะ
5 ขวบใช่ไหมคะ
5 ขวบค่ะ
กลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
โอ้ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมน้องออมเก่งไหมคะ
เจ็บค่ะ
งั้นเริ่มหรือยังคะ
เริ่มแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ ไปเดินไปเลย นี่นะคะ พาน้องออมมาฉีดวัคซีนนะคะ ที่คลินิกนะคะ แต่น้องออมไม่เคยกลัวหมอนะคะ ชอบ ตรงได้วิตามินมากินนะคะ รอชมนะคะ เข้ามาก็จะชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวชั่งดูดิอย่าไปจับอะไรค่ะ อะไรแล้ว20ค่ะ แล้วก็มาวัดส่วนสูงกันต่อ ยืนชิดค่ะ นะคะ อย่ามือไปจับสิลูกยืนนิ่งๆ สูงเท่าไหร่ 110 น่าจะประมาณ 113 110 112 ไหนคะ นี่ใช่ไหมคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ พอแล้วลูก แล้วหนูก็จะมานั่งรอโดยการแยกนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ น้องออมไปนั่งอย่าไปจับอะไรปะ นะคะ นั่งกับคุณแม่ตรงนี้ แล้วถ้าฉีดวัคซีนเสร็จคุณหมอจะให้รางวัลอะไรคะ
ขนม
ขนมใช่ไหมคะ
รสองุ่น
สำหรับเด็กดีใช่ไหมคะ น้องออมเด็กดีไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยชมกันต่อนะคะ
แม่เปิ้ลไม่ได้ถ่ายรูปตอนฉีดวัคซีนนะคะ
นี้มาฉีดวัคซีน2 เข็มไม่เจ็บเลยค่ะได้ลูกอมมา
ไหนคะวิตามินเหรอคะ
2 อัน
ไหนโชว์สิคะ
ได้วิตามินมา2
โอ
อันค่ะ
้ เหรอคะ เอาไปแบ่งพี่อาจด้วยนะคะ
เอาไปแต่งพี่อัดด้วยค่ะ
นี่นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ 2 เข็มเลย เข็มที่ 1
นี่ค่ะ
เป็นป้องกันไข้หวัดใหญ่ เข็มที่2 เป็น OPD นะคะ OPD ที่น้องออมยังไม่ได้ฉีดนี่นะคะ 2 ข้างเลยวันนี้เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวได้รางวัลนะคะ
และแผลตรงนี้
นิดเดียวเจ็บไหมคะ
แผลตรงนี้ไม่เจ็บ
เจ็บหรือเปล่าคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหมือนมดกัดไหมคะ
มดกัดก็ไม่เจ็บ
มดกัดก็ไม่เจ็บนี่นะคะ บอกเพื่อนๆว่าเด็กมีผู้ปกครองที่มีเด็กๆนะคะ มาฉีดวัคซีนไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ บอกให้เขารู้เหตุผลของการมาฉีดว่าจะเป็นผลดีต่อเขานะคะ เขาก็จะไม่กลัวแล้วก็กล้าที่จะมาหาคุณหมอนะคะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนคุณหมอฉีดวัคซีนให้นะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในสถานที่คลินิกเนาะ ไม่สะดวกที่จะให้ถ่ายนะคะ คุณแม่ก็เลยถ่าย after ให้ดูนะคะว่า ฉีด2เข็มแล้วก็ปกติดีไม่ได้น่ากลัวอะไร แล้วก็เด็กๆสามารถที่จะมาหาคุณหมอฉีดวัคซีนเพื่อ จะได้ป้องกันตัวเองจากโรคร้ายต่างๆได้นะคะ แล้วเจอกับน้องออมใหม่ค่ะ บ๊ายบายสิคะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ลูกแม่เก่งทั้งสองคนเลยนะคะ ไม่เคยกลัวการฉีดวัคซีนเลยค่ะ มีแต่บอกว่าอยากมาฉีดอีกค่ะ